ทำไมฉันเอ็นดูเธอจังดวงดาว สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ พอดีว่าพรุ่งนี้จะไปงานแห่กฐินนะคะ ก็บอกดวงดาวว่า ดวงดาวนอนได้แล้ว พรุ่งนี้ดวงดาวต้องไปงานแห่กฐินแต่เช้านะคะ ต้องเดินไปนะคะ บ้านตระเนาะนะคะ ก็เลยบอกดวงดาวว่าดวงดาวนะคะ พรุ่งนี้ต้องพักผ่อนนะ หันหลังมาอีกทีนะคะ ล้มตัวลงเลยนะคะค่ะเนี่ยนี่ก็เป็นเวลาสองทุ่มนะคะ ที่ดวงดาวนะคะ ล้มตัวลงนอนนะคะ ดวงดาวเตรียมพร้อมค่ะ เตรียมพร้อมนะคะ ที่จะนะคะ ไปงานพรุ่งนี้ดูนะคะ และความถ่ายใกล้ที่สุดแล้วนะคะ น้องยังไม่ตื่นเลยนี่นะคะ น้องน้องพักผ่อนจริง ๆนะคะ น้องดวงดาวพักผ่อนนะคะ พรุ่งนี้ไปแห่งานกฐินนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ดูนะคะ ขนาดมีน้องๆนะคะ มาอยู่ใกล้ๆนะคะ พี่ดาวก็ไม่ตื่นเลย นอนหลับฝันดีค่ำคืนนี้ค่ะ พี่ดวงดาว